สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเนี่ยหมอรักกันจากการเกมท่านผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Stay Out of the House นะครับผมก็เป็นเกมแนว horror เกมหนึ่งที่เราจะนำมา cast กันในวันนี้นะครับผมแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับผมขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยครับ
บบัลโลนบัลโลน
พร้อมที่จะไปหลอนกันหรือยัง
กด quit ดิกด quit เริ่มเกม
อ่ะกดกดนี่เริ่มเกมอ่ะโอเคอ่ะ อ่ะโอเคครับผมก็กลับมาต่ออีกนะครับผมเนื่องจากว่าตะกี้เหตุเกิดเหตุการณ์ที่เซนเกิดขึ้นนะครับผมเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเอ่อ Night Shift Demo กันเลยครับผมนะฮะเอาอันนี้ต้องบอกกันนะครับผมว่าเกมนี้มันเป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับผมแต่ก็ไปดูกันครับว่าจะหลอนขนาดไหนนะครับแต่เสียงเกมดังมากเลยครับงั้นรีบไปกันดีกว่าครับไป อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะอ๋ออ้าว
มามา
What the fuck โอ้โหยังไม่ทันไปหลอนแล้วนะครับผมเมื่อกี้กดตั้งนานนะฮะไม่ยอมเข้าเกมนะโอ้โหแค่ตัว loading นี้ก็ถือว่าหลอนใช้ได้เลยนะครับเนี่ยแหมแค่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า demo จะขนาดไหนกันเชียว Puppet Combo Video นะครับมี <laughs> มีมี sound ด้วยโอเค เป็นซาวแบบย้อนยุคนะครับสมัยยุคแปดสิบนะครับ โอ้โหแล้วคุณจะอ่านออกวะเนี่ย อ่า
อ่า
อ่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าแล้ว
โอเค
อ่า น่าจะออกกะเวลาไหนอะหกโมงเหรอ
ออกกา
อยากให้ฉันไปรับไหม เอาไอตอนตอนอันอันแรกตอบใช่แล้วก็อันอันนี้ตอบ
อื
no
ม อ่าอ่าโอเคเราเอาความสะดวกก่อนแล้วกันเออดีนะเกมนี้มีการแบบให้กดด้วยอ่ะ
โอเคได้เดี๋ยว ฉันไปตามเวลาแล้วกัน
เย้นะครับผมมีคนมารับมาส่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปกินเบียร์กันหลังจากนั้นแล้วกัน
โอ
ก็คือแบบรับไปแดกเบียร์
้ เอาละงานนี้สนุกละ อ่ะเราจะไป have fun กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเขาจะมารับนะฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปั๊มอ่าปั๊ม S S S อะไรวะ เอส อันนี้ไม่ใช่เอสโซครับอีโคครับผม
อีคู่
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 <laughs> ไม่ใช่เอสโซอันนี้อีคู่นะครับผม หรือน้ำมันอะไรวะเนี่ย มันอ่านยากมากนะครับผม สามสิบจุดเก้า โหแพงแพงนะครับผมก็นะฮะน้ำมันตามตามต่างจังหวัดนะครับผม โอ้โหพระเจ้านะฮะ คือมันโอ้โหดูดูจากลักษณะนะครับผมมันก็ดูแบบว่ามีความเป็นแนวเอ่อพวกแบบ วี เอช เอส อะไรงี้ใช่ไหมแบบว่าเหมือนพวกวิดีโออะไรงี้มันก็เน้น บรรยากาศหลอนๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเออเกมสมัยนี้เขาชอบทำอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเปิดประตูครับผม เราน่าจะเป็นพนักงาน เอ่อมาทำงานที่นี่นะครับผมเปิดประตูครับอ๋อไม่ใช่ครับหรือว่าเราเป็นลูกค้านะครับผม อะไรก็ไม่รู้ว่ามั่วหมดแล้ว
มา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 เปลี่ยนกะกันไง
อ๋อใช่เปลี่ยนกะเออเอออ่ะไอ้นี่น่าเป็นเพื่อนเราผมแคท
เอ้ยมาทันเวลาพอดีเลยไปรีบตอกบัตรเข้างาน
โอเคทำไมหน้าเป็น
คืนนี้ฉันจะรีบไปเดท
เอ่อคืนนี้ฉันจะรีบไปเดท bullshit กับใคร แล้วก็อะไรครับ อะไรอ่ะ
วันนี้มันยุ่งไหมวันนี้คนเข้าร้านเยอะไหม
<laughs> จะด่าหัวเนี่ยอ่ะด่าแม่งเลยกันมึงมึงมันไอชั่ว
โอเคเอ้ยเร็วนะรีบๆตอกบัตรฉันต้องไปแล้วเอ้ยนี่นายได้กวาดพื้นไหมเนี่ยแล้วก็อันที่สองคือโทรศัพท์ในร้านมันซ่อมยังไง
เออเราต้องเอาความปลอดภัยก่อนครับโทรศัพท์มึงซ่อมหรือยังเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ไม่ไม่ไม่ไอ้บริษัทไอ้โทรศัพท์แม่งไม่เคยมาสักทียังพังอยู่เลยตอนเนี้ย แต่นายก็คงไม่ต้องการจะโทรอะไรหรอกเนาะริกเนี่ยทิ้งโน้ตไว้เกี่ยวกับงานที่ต้องทำด้วย แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องไปละนายก็ฝากทำด้วย
โอเคครับ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉันหากุญแจไม่เจอเลย
อืมอืม
ตอนนี้คือแบบห้องน้ำแม่งโดนล็อกอยู่
เอ้าชิบหายแล้วห้องน้ำล็อก
งั้นนายคงต้องไปที่หลังถังขยะมั้ง
<laughs> Lovely Have a good day อ่ะขอให้มึงสนุกนะครับคุณคุณเพื่อนครับ
ถ้าฉันคำนวณถูกต้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับมาแหละเดี๋ยวมันจะมาเปลี่ยนแลกกะกับเราต่อื
อ มเนี่ยมีอะไรมีเวลาในภายในหนึ่งชั่วโมงเหรอ
มันเป็นมุกเขาอะเป็นโจ๊กฝรั่งอะไม่รู้
อ๋อโอเคเราเราเราไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ โอ้โห
ไปต่อ
เอ๊ะอันอ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้เอ่อที่ตอกบัตรนะครับอยู่ไหนครับที่ตอกบัตรครับตอกไหนครับอันนี้อ่าอ่าไอศครีมอันนี้ปะอ๋อไม่ใช่อันนี้เอ่อลูกอมหรือว่า
ก็เดินเข้าเคาน์เตอร์ไปปะ
ใช่ไหมไอ้นี่มันยังไม่ออกเลยอ่ะเปิดไม่ได้ด้วยอ๋อ ไม่ได้ ยังไงล่ะครับ นี่เสล
เดินไปทั่วร้าน
อันนี้ก็ถือคือเป็นร้านของเรานะฮะ โอเคเราเราไม่สามารถที่จะแดกเบียร์ได้ตอนระหว่างนี้อะไรวะเนี่ย ว้าวมีเกมให้เล่นด้วยนะเอาเล่นได้อีกอ่ะ ยังครับนี่มันเวลางานครับเราจะไม่ไม่ได้ไม่ได้หาที่ตอกบัตรก่อนตอนนี้
ไปหลังร้านปะ
หนังสือพิมพ์ ใช่ไหมมันมีประตูทางนี้ อ่าที่สต็อกนะครับผมสต็อกของมีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็ที่เก็บพวกของอ๋อแช่เย็นช่องฟิตนะครับผม อ่าของของของแช่เย็น อ่าโอเค อันนี้เอ๊ะอันนี้อะไรครับเนี่ย
เขียนกันมาเยอะเนี่ยเห็นไหมข้างๆที่ตอกบัตรอะเห็นปะ
อ๋ออ๋อใช่ไหม น่าจะใช่แหละ
เราต้องหยิบ
อ่ะโอ้โหเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้เชียวเลยเนี่ยอ่ะตอกบัตรครับนะหาตั้งนานที่ตอกบัตรอยู่หลังร้านนี่เองนะครับผม อ่า โอเค หวังว่าน่าจะมีลูกค้าบ้างนะอยากขายของจังเลยนะครับซึ่งผมเองก็เป็นพ่อค้าเหมือนกัน
ประสบการณ์ตรงว่ะ
เออ ใช่จากประสบการณ์โดยตรงครับผมอ่ะสมมุติว่าผมผมอยู่ในเหตุการณ์ผมคือพ่อค้าในชีวิตจริงตอนที่ผมกำลังขายของผมก็จะแบบว่า อืมทำไมลูกค้าไม่ค่อยมีเลยนะ เอออันนี้
แต่เขาบอกมีโน้ตให้โน้ตโน้ตให้แบบไปทำตามไม่ใช่เหรอลองลองดูดิ
อ๋อมีมีโน้ตเหรอเดี๋ยวนะ มีภารกิจให้ทำตามว่าทำ
หลังร้านลองลองเดินไปหลังร้านนะฮะ
ทุกอย่างอยู่หลังร้านนะครับ อันไหนเอ่ยยังไม่มีลูกค้า
ลูกค้าไม่มา back back door ลองดู back door
แบะ อ๋ออันนี้หลังร้านไม่เปิดไม่ได้นะฮะหลังร้านล็อกโอ้
เดินอ๋อที่
อะไรอ่ะ อ๋อ
กวาดพื้นปะ
กวาดพื้นนะครับ อ่า ถ้าสำหรับผมนะผมจะกวาดเฉพาะตอนตอนช่วงเช้าแค่นั้นนะครับผมมาเปิดร้านก็ก็ค่อยกวาดนะครับผมไม่เคยกวาดอะไรตอนช่วงกลางคืนอย่างนี้นะ เออแล้วก็คือก็ก็กวาดอย่างนี้ครับกวาดไปเรื่อยๆแล้วครับเนี่ย
จนกว่าจะหลอดจะหมดเนี่ย
พระเจ้า มันเงียบมากเลยนะครับผมก็นะฮะเป็นเป็นเอ่อเป็นพื้นที่ที่แบบว่าอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองแล้วก็เป็นเวลาที่พลบค่ำแล้วลูกค้าก็เลยไม่ค่อยมีเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เอาไม้กวาดมากวาดเล่นนะครับผม นะถ้าเป็นชีวิตจริงของผมผมก็แบบเออก็ดู YouTube อะไรงี้เปิดเอ่อฟังเพลงไปทั่วนะครับก็ไม่ค่อยจะอะไรขนาดนี้นะ โอเคนะนี่กล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรนะครับผมกวาดไปเรื่อยๆครับผมกวาดไปจนกว่ามันจะหมดจริงๆหรือนี่นี่ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม กวาดข้างนอก <laughs> กวาดนอกร้านได้ไหมโอเคกวาดจะไม่รู้จะกวาดอะไรนะกวาดไปกวาดมาเนี่ย อ่ะกวาด <laughs> และนี่ก็ไม่รู้ว่าใครก็หยิบของใส่ตะกร้าหรือว่าเราเป็นคนหยิบเองก็ไม่รู้นะครับมีทั้งเบียร์มีทั้ง
เอ๊ะเหมือนเหมือนมีโน้ตอยู่นะเห็นปะเดี๋ยวฝั่งข้างๆข้างขวา
โน้ตเหรอ
บนกำแพงอะ
วิ น่าน่าจะใช่เดี๋ยวนะ
ข้างหลังอะ
รอเลยเดี๋ยวเราต้องทำอันนี้เสร็จก่อน ต้องกวาดให้เสร็จก่อนนะครับนี่มีอะไรเดี๋ยวเราสำรวจร้านครับมีเอ่อ ดี วี ดี นะครับผม เอ่อมีมีพวกพายมีเครื่องเวฟเหมือนพวกเซเว่นนะครับเซเว่นมินิเซเว่น นะฮะ ก็โอเคก็กวาดไปเรื่อยๆนี่ก็หนังสือพิมพ์ก็แลดูจะย้อนยุคนะครับผมยังมีหนังสือพิมพ์อยู่เลย นะครับอันนี้ก็เป็นตู้โค้กตู้แช่อะไรนู่นนั่นนี่นะครับ <coughs> แต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับร้านผมก็ถือว่าใหญ่กว่าร้านผมนี่แหละอันนี้มันเหมือนแบบเป็นมินิมาร์ทใหญ่อะผมมันจะเป็นร้านขายของชำธรรมดานะครับแต่ผมบอกเลยว่า <laughs> ลูกค้ามันไม่ได้แบบเงียบขนาดนี้อันนี้เงียบคือวังเวงอะครับเงียบจนวังเวงเลยแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะจัดร้านเนี่ยมันแบบว่ายิ่งใหญ่ขนาดแบบแบบประมาณนี้ครับผมโอ้โหนี่กล้องกล้องหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กล้องนี่คือกล้องวงจรปิดสมัยก่อนนะครับมันจะแบบเบลอเลยนะครับผมสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมๆเลยนะครับแม้แต่เลนยังเหลี่ยมนะครับ อ่าโอเคใกล้ครับใกล้เสร็จแล้วครับผมนะแล้วก็พูดไปเรื่อยๆให้คลิปมันยาวนะครับผม อ่าเราพยายามจะไม่ตัดมากผมเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ แบบว่า real time นะครับอ่า
ลองดูนี่มีรถผ่านปะ
ไม่มีเลยนะถ้าที่ดูนะไม่มีเสียงไม่มีคนเดินไม่มีอะไรเลยไม่มีสักอย่างเลย เอาละครับ ภารกิจกวาดพื้นสำเร็จเสร็จสิ้นเย้นะต้องต้องมีระเบียบนิดนึงนะครับมันอยู่ที่ไหนเราก็เอาไปวางที่นั่นนะอ่าโอ้ยโอเค อ่าเดี๋ยวไปดูโน้ตไปดูโน้ตกันก่อนดีกว่าครับมันมันให้ทำอะไรบ้างนะครับ
โหวางเลย
โอ้โหลายมือและลายตีน
เฮ้ยให้พวกอะไรวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างอ่านอ่านเอาอยู่
เอออ่านข้างล่างดีกว่า
หนึ่งกวาดพื้น
อ่ากวาดเสร็จแล้วครับ
แต่อันที่สองแต่อันที่สามคือ
อะไรอ่ะ ไอ item
up the ก็คือทำความสะอาดตัวเอาของที่อยู่ในตะกร้าตรงนั้นแหละเอากลับที่เดิมมัน
อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ก็
ไออันสุดท้ายนี่คือคลีนห้องอะไรสักอย่างเนี่ย
ทำความสะอาดตู้เย็น ตู้แช่มั้งเอ้ยหรือหรืออ๋อหรือว่า
ห้องห้องแช่เออนั่น
bathroom วะ น่าจะห้องน้ำแต่ว่ามันล็อกอยู่
เออใช่ไหม
ก็ทำอันที่สองอ่ะ
นั่นน่ะสิ อ่าอ้าวแล้วผมจะออกยังไงล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะผมบอกไงครับ วัด อ๋อโอเค
อ่าเนี่ยมามีลูกค้ามาแล้ว
อุ้ยลูกค้ามา สวัสดีครับต้องการอะไรไหมครับคุณลูกค้าครับอยากได้อะไรเชิญหยิบเอาเลยตะสบายไหนวะ
เขายังไม่มาเขายังไม่เข้าเลย
อ๋อว่าไงครับลูกค้าต้องการอะไรเหรอครับ
เออสวัสดีครับเอ่อขออ่าเอ่อเติมน้ำมันเออเติมน้ำมันเนี่ยสิบสิบเหรียญเอ่อตรงหัวจ่ายห้าได้ไหมครับ
อ๋อ หัวจ่ายห้าได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับอันนี้คือเขาเอาเองเหรอหรือว่าเราต้องไปบริการ
เขาเขาเขาคือเขาเขา
เก็บตังค์ครับ
งานในสำหรับนั้นเนี่ย ก็มันเป็นบริการ self service
อันนี้อะไรแก๊สปั๊ม control
เราก็กดให้เขา
อ๋อนี่คือเดี๋ยวนะ อยากอยากไปดูเขาเติมน้ำมันเหลือเกิน อ่าเรียบร้อยครับ เปิดหัวจ่ายให้เขาเติม เดินทางโดยสวัสดิภาพไปแล้วครับลูกค้าคนแรกของเรานะครับอ่า เฮ้ยตั้งนะอ่าเดี๋ยวนะต้อง เอ่อไปไปเอาเอาของเข้าที่ เอาของเข้าสต็อกเอ่อ
ที่เออไอ้นั่นอ่ะ
สต็อก อ่าโอเคมีน้ำมันมี อะไรนู่นนั่นนี่แล้วมันจะใส่ยังไงล่ะทีนี้
มีเบียร์ไหมอ่ะ
อุ้ย วันนี้นี่เราสามารถหันหัวได้เลยครับ
เออ
<laughs> หันหัวหรือหักหัววะเนี่ย โอ้โห สามร้อยหกสิบองศาโอ้ my god
<chuckles>
กูไม่ใช่คนแล้ว อ่าอ๋อนี่ไง
เนี่ย
อืมแล้วก็มีเบียร์ด้วยอ่ะที่นี่อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะ
มีขนมขนมมั้ง
ขนม อ่าขนมใส่
เอาโอเคหรือนี่คือเบียร์วะ
เฮ้ยเอาเอา อันนี้มันเบียร์ต้องไปแบบเป็นตู้เบียร์อะไรอย่างงี้อ่ะเฮ้ยมันมันหยิบยากเหลือเกิน อันนี้มันโซดา อันนี้เอ๊ะนี่ไงเบียร์ อ่าเปิดตู้ครับโอเค แล้วก็ขนม หาอะไรที่มันเหมือนเหมือนอ๋อนี่ปะอ่าชิปโอเค เรียบร้อยครับผมภารกิจเสร็จสิ้นอีกหนึ่งแล้วก็เหลือทำความสะอาด
ลองไปดูออกออกออกร้านไปดูหลังร้านได้ปะ
ไปทำความสะอาด เออ
หรือเช็ค
โอ้ยังไม่ได้อะแล้วห้อง
แต่มันบอกว่าน่าจะ
เออมันแล้วมันทำความสะอาดยังไงอะ
ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวน่าจะเป็น
ไม่น่าใช่อะ
bathroom นะ
เออห้องน้ำมันอยู่ตรงไหน
น่าจะเป็นห้องน้ำ
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนดิมันเปิดข้างนอกได้หรือเปล่า อ่าเปิด <laughs> เจ้าของร้านออกจากร้านไม่ได้โอเคครับอ่า
ไปไปไปยืนรอไปยืนรอรอ
เอาไปไปยืนรอลูกค้าไปรับลูกค้าก่อนอ่ารอไปเรื่อยๆครับ magazine โอ้เอามาแล้วลูกค้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับครับ
กะดึกเอาว่ามันลูกค้าน้อย
ใช่ลูกค้าใจน้อยๆนิดนึงอ่าสวัสดีครับคุณผู้หญิงต้องการอะไรไม่ทราบครับอยากให้ผมช่วยอะไรบอกผมมาได้เลย
สวัสดีค่ะอ่า
เอ่อให้ผมช่วยอะไรเอ่ออันนี้อะไรครับเนี่ย
คุณกำลังจะเดินทางไปไหนเหรอ
อืมเอาเอาเอาเป็นเอ่อขายของก่อนครับผมเราต้องขายของเป็นอันดับแรก อ่านึกว่าจะทักทายกลับดีนะอ่าขายของดีกว่าครับผม
โอ้อยู่วะเนี่ย
ขายของดีกว่าถ้าเป็นผมจะถามเลยว่าเออต้องการอะไรครับอ๋ออยากได้อยากได้บุหรี่โอเคครับผมอยากสูบซิการ์เรต
เอาบุหรี่ ก็คือยี่ห้อไหนหรือว่า
เอาอ๋อแบรนด์ <laughs> ยี่ห้อไหน
เอาข้างบนดีกว่าเอาอันบนดีกว่า
เออเจ้าแบรนด์อะไรครับเจ้ารุ่นยี่ห้ออะไรครับสายฝนกองทิพย์
แอนชีเวสฮะ
อะไร แบนชีเหรอ
แล้วก็มีอ่ากองด้วยตัวกอง
แบนชีไหนวะโอเคสุ่มหยิบแบนชีเรสนะครับผม ก็ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับ อ่ะเอาไปจ่ายตังค์ครับ อ๋อจะใช้ห้องน้ำ
โอ้เฮ้
อ่ามันคือ
มาได้ไหม
มันเปิดไม่ได้ครับเราก็พูดไปตามภาษาครับผมเราพูดดีๆครับ
โอ้งั้นนั่นแปลกดีนะ
ใช่ครับมันแปลกมาก
ก็ยังไงก็โชคดีด้วย
ครับ มันแปลกที่ทำไม ทำไมเจ้าของร้านไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้นะครับ บ๊ายบายครับคุณผู้หญิงครับ อ่าขับรถไปแล้วครับ โหเบิ้ลเครื่องด้วยโอ้โหสาวซิ่งนะเนี่ย เอ้ยทำไงต่อไปดีนะรู้สึกมันเบื่อเบื่อจังเลยอยากหาอะไรไปเล่นข้างนอกได้ไหมไม่ได้ครับไปไปเช็คไอ้ประตูข้างหลังสิ ก็ยังเปิดไม่ได้เช่นเดิมนะเมื่อไหร่จะ เลิกงานได้ทีเนี่ย <laughs> อ่าก็โอเค เช็คกล้องครับผมว่าไม่มีอะไรนะครับ งั้นก็ไปเฝ้าร้านต่อแล้วกันเดินไปเดินมาเนี่ยเอ้ยเล่นเกมฆ่าเวลาดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ อ่ะหยอดเหรียญ โอ้โหนี่อันนี้คือเสียงเกมเหรอโอ้โห
โอ้เจ๊
แม่งเอ้ยไอ้ห่ากูตกใจ Factory Room อ่ะระหว่างรอลูกค้าเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับแหมนึกถึงแบบสมัยก่อนเลยทีเดียวอ๋อนี่คือมันมันจะแบบอ่า
เออ อ๋อ เหมือนเราต้องหลบฆาตกรปะ
เฮ้ยน่าจะใช่นะไอ้หน้าขาวๆอ่ะเอ้ย
อืม
what what is that
เออ
ได้ของมั้งเฮ้ยทำไมมันเหมือน
ต้องเข้าต้องเข้าตามไอ้ทิศแดงๆไอ้นั่นที่หลบไปเนี่ย
อ๋อเอออาจจะเป็นที่เฮ้ย
หรือ
อะไรวะ
หรือที่น้ำเงินคืออะไร
เก็บของ อ๋อเก็บไม่ครบ อ่า ฮัลโหล
ไม่ครบแล้วไปเข้า
เฮ้ยเชี่ยไอ้อ่าเรียบร้อยครับโอ้โหสะเทือน
เก็บไปครบแล้วไปเข้าจุดนั้นป่ะเข้าเข้าเข้าจุดมาเข้าจุด
เหลือเหลือชีวิต ชีวิตเหลือหนึ่ง
อ๋อนี่ไง
อ๋อโอเคก็ต้องเก็บให้ครบ โอ้ติดติดเนี่ยโอ้ลูกค้ามาลูกค้ามา ลูกค้ามาลูกค้ามา ต้องรีบประจำตำแหน่งแล้วอ่ะโอเค อ่ะอ๋อเติมน้ำมันหรือเปล่า ไม่ใช่บังคับออกไปเลยนะ
มั้ง <laughs> มาวนรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เลยแล้ว เลอะ อ่ามึงเข้ามาบนรถโอเคครับมึงเข้ามาบนรถ จ้า โอเคจ้า โอเคกูเล่นเกมต่อแล้วโถเอ้ยอ่าเล่นเล่นต่อต่อเนื่องได้ด้วยครับแหมกำลังแบบได้ได้อารมณ์ได้ feel โอ้ยเหี้ยแหม ง่า แงะแอะแอะแอะโอ้ยแม่งติดแม่งติดติดอ่ะโอเค มันมันคือมันบังคับลำบากมากนะครับผมโอ้ไม่เล่นแล้วหัวร้อนลูกค้าไม่มานะครับลูกค้าก็ยังไม่มาตะกี้โมโหมากเลยแม่งวนรถ มันก็กลับมามาตรงนี้ใหม่โอเค เชี่ยตกใจ อ่าโอเคครับมาด่านต่อไปนะครับ โอ้โหเร็วมากครับผม เอาหายตัวได้ด้วยนะครับ หรือว่าแม่งบั๊กก็ไม่รู้นะครับเกมบั๊กหรือเปล่านะฮะ ฟังจากเสียงฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ย เกมน่าจะบั๊กนะครับเออนะครับ อ๋ออ๋อมีทางไปต่ออยู่วะเนี่ย
เออ
อ่า เดี๋ยวคุณจะมาช่วยดูลูกค้านะปึ๊บเชี่ย อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้าบอ โอเค จะหยอดเหรียญเพื่อเล่นต่อไหม
สุดยอด
เออลูกค้ายังไม่มาอ่ะหยอดต่อเลยกัน หยอดต่อเลยครับเพราะลูกค้ายังไม่มาโอ้ต้องกลับมาเล่นใหม่ จ้า คือผมไม่ค่อยชอบเรื่องการบังคับของเอ่อเกมตู้บ้านี่เลยให้ตายทีมันแบบว่าบังคับลำบากมากมันชอบติดนู่นนั่นนี่ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันให้ตายสิอืมโชคดีมาก เอาอ่ะเอาอ่ะเอาไอ้เอาใหม่
แล้วก็ลองสังเกตรถที่ผ่านไปมาที่เผื่อมีพวกลองเช็คประตูหลัง
อื ม ไปตูหลังสิ
เออว่ะแล้วรถของเพื่อนมันจะมันจะขับมามันจะต้องทำยังไงทำไงวะ
เออเพื่ออะไรอ่ะมันมันขับมา
เขาไม่ไหวแล้วเขาเอา น้ำมันพืช <chuckles> เทน้ำเครื่องเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
อะไรวะ
พี่เข้าร้านผมหน่อยครับลูกค้าผมน้อยครับ
ไป ประจำที่ไปไปประจำที่
อุดหนุนกูหน่อย พี่ ต้องการอะไรครับ เอ้า
อ่ากดกดนั่งทำไม
อะไรอ่ะ กูจะนั่งทำไมเนี่ย
ที่บักแล้วเออ
สงสัย
สวัสดีครับคุณเอ่อทำงานคนเดียวเหรอ
เออ
Yes หรือว่า No ก็คือ No ก็คืออ่า โกหกเลยว่าเออมีมีเพื่อนผมทำงานอยู่หลังร้าน
อืม ถ้าเป็นผมนะถ้ามีลูกค้ามาถามแบบนี้ผมจะต้องตอบ ว่าอ๋อเปล่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวผมอยู่กับคนอื่นด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอ่าถ้าเกิดว่าเราตอบแบบว่าเอ้ยอยู่คนเดียวไอ้นี่มันควักปืนยิงเราตายอะไรอย่างงี้มันมาปล้นเราเราก็ซวยเพราะเราอยู่คนเดียวผมจะตอบว่าผมมีเพื่อนอยู่ด้วยครับนะ เนี่ยแหละครับเอาตามความชีชีวิตจริงนะครับมึงจะมา อ๋อโอเค <laughs> นึกว่ามันจะเข้ามาหาเราโทษครับโทษครับ อ่าเลือกเลือกเชิญได้เลยนะครับตามสบายเลยนะครับคุณลูกค้าครับอยากได้อะไรหยิบเอาได้เลยนะครับในชีวิตจริงผมไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้เลือกดูตามสบายเลยนะครับคุณพี่ครับ
คนนี้มันดูซื้อเยอะจังวะ
อืมจริงมันแบบการแต่งตัวแล้วก็มันถามมามาถามแล้วว่าเอ้ยอยู่คนเดียวมันก็แปลกๆเหมือนกันนะ
ดูมองมองแล้วป่ะเขามองมองป่ะ
เออมันเหมือนแบบ เหมือนแบบทำตัวแปลกๆอ่ะ
ระวังเลยระวังบักเลยกระโดดกลับไป
คุณพี่น่าน่าจะเลือกนานนะครับผมไม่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 ได้หยิบอะไรเลยสักอย่างนะครับ
นี่แต่เดินเดินมาเนี่ยแปลก
ดูดูครับเราสังเกตการเดินครับดีกว่านะครับคือคุณเอ๊ะนั่นมันมองเราอะมันมองเรานะ
เออใช่มันมันเดินมอง
มันมันไม่ได้เหมือนมองของอะคือมันมันหันมามองที่เราเราที่เคาน์เตอร์อะอ่ะน่าจะหยิบเบียร์นะครับคุณอย่างคุณพี่นี่ต้องล่อเบียร์แล้วนะครับน่านไงว่าแล้ว
ดูทุกอย่างยกเว้นที่เดียวสุดท้ายไปจบที่เดียว
แม่ เลือกตั้งนานสุดท้ายได้เบียร์ขวดเดียวขอบคุณมากครับ เอาจ่ายสิครับเอาเอาวางสิครับ วางดิผมไม่ได้คิดตังค์ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ ขอบคุณครับ ไม่ต้องทอน
อ่ะ
เอาแล้วก็หยิบไปเลยเอาเดินทะลุประตูด้วยอีกไหม
เอ้าแล้วแล้วก็ถือเบียร์งั้น
แค่เนี้ย อ้าว คุณนึกว่าจะมีอะไร อ๋อโอเค ผ่านไปอีกหนึ่งลูกค้าครับ อืมก็ต้องกลับมารอลูกค้าที่หน้าเคาน์เตอร์แบบเงาเงาคนเดียวอีกเช่นเคย เหมือนลูกค้าจะมาเองอ่ะคือแบบเราเราคือเราไปทำอะไรก็ได้อะลูกค้าจะมาเองนะลองไปดูข้างหลังดิ ชักไม่ค่อยไว้ใจ เผื่อมันแอบมาตีท้ายครัวเราซวยเลยคือโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ นะครับ This is the best นะครับผมออกออกจากร้านตัวเองก็ยังไม่ได้อะครับ ในห้องเขียวเนี่ยที่ยังไม่เคยผ่านนาทีเนี่ย อืม ปิด ปิดอีกแล้วด้านนี้อ้อ เย่อ่ะ เฮ้ย เร็วจังวะ ไม่มีนะครับ
หรือเสียงไม่มาจากเกมวะ
ไม่รู้เหมือนกันตะกี้เหมือนก็ได้ยินเสียงอะไรแบบแบบแปลกๆอ่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันในเกมหรืออะไร อ่าไม่เลยละเบื่อหัวร้อนแต่ก็งงนะว่าไอ้คนที่มันมาที่มันเดินมาเนี่ยคือแบบมึงเดินมาจากไหนกันทำไมแถวนี้มันไม่มีบ้านคนไม่มีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงประตูเสียงประตู ใครเปิดประตูเฮ้ย
ลองไปดูดิ
เสียงใครเปิดประตูเฮ้ย ต้องใช่แน่ๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดได้
เออเปิดได้โอ้โอ้ my god โอเค ใครมันเปิดใครมันปลดล็อก ตะกี้มันยังล็อกอยู่เลย เฮ้ย ปิดเอง เฮ้ยเหมือนมีคนยื้อเหมือนมีคนยื้อประตูนั่นน่ะดูดูดู ต้นไม้ปะเนี่ย
อืมหลังร้าน
อ๋อหลังร้านเออใช่ก็ไม่มีใครนี่หว่า อ่ะอย่างน้อยแล้วก็ออกจากร้านได้แล้วก็ไปเดินเล่นด้วย อันนี้ห้องน้ำนี่
อ๋อ
ก็เปิดได้ก็ใช้ได้แล้วทำไม ถึงบอกมันใช้ไม่ได้
เดี๋ยว
นี่ห้องน้ำชาย
เดี๋ยวตอนแรกมันจะใช้ไม่ได้แล้วมันมีใครมาปลดล็อกเอ้ยอะไรอะอะไรเห็นอะไรกระพริบกระพริบปะ
อะไร เออเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมันมันกระพริบข้างข้างนอกมันไม่ได้กระพริบข้างใน ไม่มีอะไรพิเศษ
อืม
nothing special เชี่ยเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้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 กูจะเข้าร้านกูจะเข้าร้านเปิดเปิดโอ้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 เหี้ยเหี้ยโอ้โอ้โอ้แล้วเลยกูจะอืมกูจะไปเล่นเกมทำไม
ดูในห้อง
อะไรอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปสองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อเกมเต็มจะมา
อันนี้คือจบแล้ว โอ้โห
<laughs> เดโม
เหมือนตัวที่อยู่ในเกมอ่ะ มันออกมาในเหมือนแบบชีวิตจริงอะไรอย่างงี้เฮ้ย โอ้ยแต่ jump scare แบบเป็นการ
เสียงดังมากหนักมาก
โอ้มันแบบ โอ้โห
แล้วเกมนะเกมคือแบบมันจะพยายามให้นิ่งๆแล้วมาเจอยี่นี่โอ้
เออเนี่ยแหละมันคือการบิวของเกมนี้นี่แหละครับเกม horror ที่ดีมันควรที่จะทำอะไรแบบนี้ต้องบิว ไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้ โอ้แต่ก็ตกใจใช้ได้เลยอะ
แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดแบบ เออ ถ้าเกิดแบบระยะเวลาแบบกว่าลูกค้าจะมามันสั้นกว่านี้หน่อยแบบ <chuckles>
อ่า มันแบบกระชับหน่อยก็ยังโอเค มันอาจจะมีแบบช่วงยืดๆ อาจจะดูแบบน่าเบื่อช่วงตอนที่รอลูกค้า แต่ถ้ามันแบบโอเค ไม่ต้องใช้เวลานานมากอะไรอย่างงี้ ผมว่าน่าจะ
เรา เรา เราสนใจเป็นผู้สนับสนุนไหมครับเนี่ย
ถูกใจ อ๋ออย่างนี้ก็ต้องเป็นสปอนเซอร์นะครับผมเพื่อที่จะได้แบบมีเกมเต็มไม้เล่น
สปอน
โอ้แค่นี้ก็รอซะแบบนะ สยองขวัญ
เยอะมากครับเนี่ย ดู ดู ดูคนเนี่ย
เออมันก็มีความ
เป็นร้อยกว่าคนนะ
แปลกประหลาดดีนะครับ โอ้โห แล้วคน คน อันนี้คือคนทำหรือสปอนเซอร์ครับเนี่ย
สปอนเซอร์
โห เยอะมากนะ อยากรู้เลยว่าตัวเกมเต็มเนี่ยมันจะเป็นยังไง
บอกเกมค่ายนี้คือเราสมมติเราไปสปอนเซอร์สมัครไอ้ Patreon เขาอะ
อ๋อ แล้วก็จะมีเครดิต
เขาจะมีเกมให้เขาจะมีเกมให้เล่นแบบทุก
อ๋อ
เดือน
เอ้ย นะ ใครสนใจก็ไปเป็นสปอนเซอร์เขาได้นะครับ นะ จะได้มีเกมอะไรแบบนี้มาให้เราเล่นอีกนะครับ
แต่จริงๆเกมนี้มันก็เป็นเกมเก่าแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งมาปล่อย
อืม
demo กับไอ้นี่ไง
อ่า ไอ้เกมนี้เป็นเกมใน Steam มันต้องบอกท่านผู้ชมก่อน โอ้โห
เพราะปกติอะมันไอ้ไอ้ของค่ายเนี่ยเขาอยู่ในเว็บเว็บอินดี้
อืม นะ ก็เดี๋ยวมาดูเครดิต
แต่มันแต่มันมีของค่ายนี้ใน Steam อยู่นะก็แต่ว่ามันจะเป็นแนว
อ๋อ
ถ้าแนวนี่แหละ Horror แต่ว่ามันจะเป็นแบบมุมกล้องแบบ Resident Evil อะไรเงี้ย
โอเค Stay out of the house. This video game is first copy version and and rights performance นะครับ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ คุณสมามีอะไรฝากไหมครับ
ไม่ไม่รู้ครับก็อย่าไปทำงานกะดึกก็อย่า
โอ้โห คือตอนนี้ผมแทบไม่
มัน
ผมแทบไม่กล้าจะอยู่กะดึกเลย
มันแต่คุณควรจะซ่อมซ่อมโทรศัพท์ให้ดีนะครับ
อ๋อ นะครับ ห้องน้ำคือตอนแรกมันก็บอกว่าห้องน้ำมันใช้ไม่ได้ แต่ก็แลดูว่า เอ้ย มันก็ยังปกตินี่หว่า ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นแบบผีในห้องน้ำออกมาหลอกหรือเปล่า ก็นี่คือ demo ที่มาที่ไปมันก็เลยยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่า น่าจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับผมนานๆมาทีนะครับ กับเกมแนว horror นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ